ครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำวิธีการสมัครสมาชิก ของเจ้าตัวเว็บไซต์ W3Schools ครับ เมื่อทุกท่านเข้าสู่เว็บไซต์ W3Schools แล้วให้ท่านนำเมาส์นะครับ ไปคลิกที่ด้านขวามือตรงคำว่า Login ตรงนี้ครับ จากนั้นนะครับระบบจะพาทุกท่านเข้าสู่การสมัครสมาชิกโดยกรอกในส่วนของตัวอีเมลและ password ตรงนี้ในกรณีที่ท่านเป็นสมาชิกอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เพื่อนๆยังไม่ได้มีบัญชีการใช้งานเจ้าตัวเว็บไซต์ W3Schools นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำวิธีการเข้าใช้ โดยให้ท่านไปคลิกที่คำว่า Sign Up ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการระบุอีเมลของท่านที่จะใช้ในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ครับ ของผมจะใช้ในส่วนของตัวบัญชีอีเมลอันนี้นะครับ arduino นะจ๊ะ @gmail.com จากนั้นนะครับก็ให้ท่านใส่ในส่วนของ password เพื่อที่จะเข้า สู่ เว็บไซต์ W3Schools นะครับ โดยต้องมีข้อกำหนดดังต่อไปนี้ ข้อ1นะครับเขาบอกว่าจะต้องเป็นตัวอักษรนะครับ ตัวเล็ก 1 ตัวหรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับ แล้วก็จะต้องเป็นตัวใหญ่ด้วยนะครับ ต้องมีตัวอักษรตัวใหญ่ด้วย แล้วก็มีตัวเลขด้วยนะครับ จากนั้นนะครับ Special Character ตัวนี้จะเป็นอักขระพิเศษ 1 ตัวครับ แล้วก็โดยรวมๆแล้วนะครับ จะต้องมีตัวใหญ่ ตัวเล็ก ตัวเลข แล้วก็อักขระพิเศษครับ โดยมีจำนวน น้อยสุดก็คือ 8 ตัวอักษรนะครับ เราจะใช้ 9 หรือ 10 ตัวอักษรก็ได้ ที่รวมๆกันแล้วครับ ของผมก็ จะเริ่มต้นด้วยเป็นการใส่อักขระพิเศษนะครับ จากนั้นก็ใส่เป็นตัวอักษรตัวใหญ่ครับ ตัวเล็กและก็ตัวเลขครับ ถ้าระบบขึ้นแจ้งเตือนในลักษณะนี้ก็หมายความว่า password ของท่านนะครับ ถูกต้องตามข้อกำหนดเงื่อนไข ด้านล่างนะครับ จะให้ทำการ checkbox ตรงนี้หมายความว่าเราจะรับข้อมูลข่าวสารคำแนะนำเพิ่มเติม จากทางเว็บไซต์ W3Schools หรือไม่ผ่านทางบัญชีอีเมลที่เราได้ทำการลงทะเบียนไว้ เราตอบว่าต้องการได้รับข่าวสารนะครับเผื่อจะมีในส่วนของตัวราคาโปรโมชั่น ในการสมัครคอร์สเรียนต่างๆ จากนั้นให้ท่านกด Sign up for free ตรงนี้นะครับ เมื่อท่านกด Sign up for free มาแล้วนะครับ ก็ บรรทัดนี้นะครับเขาก็จะให้เราใส่ในส่วนของตัว ชื่อบัญชีผู้ใช้นะครับ เป็นชื่อแรกนะครับ ผมจะขออนุญาตใส่บัญชีเลยนะครับ Kruphetit ครับ ท่านก็ใส่ชื่อของท่านนะครับ ครับ แล้วก็ใส่นามสกุลลงไปครับ จากนั้นให้ท่านกด continue ครับ ถ้าขึ้นในลักษณะนี้นะครับ ก็คือเขาบอกว่าให้เป็นในส่วนของตัวอักษรเท่านั้นนะครับ ผมใส่เป็นจุดก็คือมีอักขระพิเศษผมใส่ตัวนี้ไป แล้วกด continue ยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้อาจจะเกิด error ของทางระบบบัญชีของ Google นะครับ แต่ถ้าขึ้นในลักษณะแบบนี้ นั่นหมายความว่านะครับ เราสามารถที่จะสมัครสมาชิกเจ้าตัวเว็บไซต์ W3Schools ได้แล้ว ทีนี้นะครับ เราก็คลิกคำว่า I have clicked the link นะครับ เพื่อที่จะทำการส่งนะครับคำยืนยันไปที่บัญชีอีเมลที่เราได้ลงทะเบียนไว้นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้ท่านเข้าสู่บัญชีอีเมลที่ท่านได้ทำการลงทะเบียนไว้ครับนี่ครับของผมก็กดเข้ามาที่ตรงนี้ จากนั้นเลือกบัญชีอีเมลที่ทำการลงทะเบียนไว้ครับ นี่ครับ เจ้าตัวเว็บไซต์ W3Schools ก็จะส่งในส่วนของการ Verify เข้าใช้งานสมาชิกนะครับ นี่ เมื่อเราเปิดเจ้าตัวบัญชีอีเมลขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวระบบนะครับ ก็จะส่งข้อความมานะครับเขาบอกให้คลิกลิงก์นะครับ Verify อีเมลที่เราทำการส่งสมัครสมาชิก W3Schools ตัวนี้มา เรากด Verify เลยครับ อันนี้จะต้อง Verify ภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ ผมกด Verify เลยนะครับ เพื่อที่จะเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ แล้วก็เว็บไซต์จะ redirect นะครับ มาที่หน้านี้นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าคุณสามารถใช้อีเมลนี้เนี่ยในการลงทะเบียนได้กับเว็บไซต์ W3Schools ได้เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดคำว่า return to login ครับจะสังเกตนะครับ เจ้าตัวเว็บไซต์ก็จะบอกว่า my learning นะครับ เข้ามาที่หน้าแรกก็คือการเรียนรู้ของเรานะครับแล้วก็กล่าวคำทักทาย W3Schools ทักทาย แล้วก็มีในส่วนของตัวชื่อผู้ใช้งานนะครับ เป็น Kruphetit แล้วก็บอกว่ามีความยินดีต้อนรับนะครับ ในการเรียนรู้จากเว็บไซต์ของ W3Schools ตรงนี้นะครับ ซึ่งเรามาดูองค์ประกอบสำคัญในส่วนนี้ก่อนเลยนะครับ เราจะสามารถเริ่มนะครับเรียนรู้ได้จากอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้เขาบอกว่า start for learn เรียนรู้เกี่ยวกับภาษา HTML นะครับ พอเราคลิกเข้าไปเนี่ยก็จะ บอกนะครับว่าภาษา HTML เนี่ยเป็นภาษาเริ่มต้นนะครับที่จะใช้ในการ สร้างโครงสร้างของเว็บไซต์เลยนะครับ ทีนี้ก็ skill level ก็เป็นแบบ beginner นะครับ พื้นฐานเบื้องต้นใช้เวลาในการเรียนรู้ 24 ชั่วโมงครับ นี่แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ในการเรียนรู้ของเรานะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นread tutorial นะครับ เราลองกดเข้าไปดูนะครับ นี่ read tutorial ก็จะเป็น tutorial ของเจ้าตัวภาษา HTML นะครับ เราก็ศึกษาจากตรงนี้ นะครับ นี่แล้วก็เป็นรูปแบบของคำสั่งนะครับ ภาษาอื่นๆก็เช่นกันนะครับ ภาษาอื่นๆก็เช่นกัน อันนี้เป็นเจ้าตัวของภาษา HTML แล้วก็มี exercise นะครับ มีคำถามของเรา แล้วก็มีตัวอย่างการใช้นะครับ ก็จะเป็นบทเรียนแต่ละบทไปเลยครับ แล้วก็จะมีchecklist ให้เราว่าเราได้เรียนรู้อะไรไปบ้างนะครับ นะครับ เป็นบทเรียนเกี่ยวข้องกับในตัวของภาษา HTML ทั้งหมด เราก็สามารถจะคลิกเข้าไปดูได้ ครับ ทีนี้ผมขอปิดไปก่อนนะครับ ส่วนด้านทางขวามือนะครับเขาก็บอกว่า welcome your source ก็คือเขาจะขึ้นนะครับในส่วนของคะแนน แล้วก็เปอร์เซ็นต์การเรียนรู้ของเราตรงนี้เป็นกราฟให้เราดูได้เลยนะครับ แล้วก็เราตอบเรียนไปแล้วกี่บทเรียนนะครับ แล้วก็ตอบคำถามไปกี่คำถาม ก็จะอยู่ใน ลักษณะนี้นะครับ สมมุตินะครับผมกดไปที่ my learning นะครับ my learning ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำการเรียนรู้ ตัวภาษาอะไรเลย แต่เมื่อสักครู่นี้เราเข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับตัวภาษา HTML นะครับ ก็คือเราก็ได้คะแนนมา 11 point นะครับ ทีนี้ผมอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาอะไรนะครับ เราก็สามารถกดเข้าย้อนกลับไปที่เจ้าตัวโลโก้สัญลักษณ์ W3Schools ตรงนี้ได้ครับ จากนั้นนะครับเราก็เข้าไปที่ตรงตัว tutorial นะครับ สังเกตด้านขวามือนะครับ จะเป็นสัญลักษณ์รูปคนแบบนี้ก็คือหมายความว่าเราเข้าใช้เว็บไซต์ ใน ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมต้องการจะเรียนรู้เกี่ยวกับภาษา Python นะครับ Python Python ตรงนี้ครับ Programming นะครับ Python Learn Python ก็กดเข้าไปครับ นี่ครับ ก็จะมากล่าวนะครับ เกี่ยวกับตัว Python ตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะครับ เราก็สามารถจะกด Start Learning Python Now ตรงนี้ได้เลยครับ นี่ก็จะเรียนนะครับว่าทำไมเราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเจ้าตัวภาษา Python นะครับ ซึ่งภาษา Python เนี่ยก็จะเป็นภาษา อันดับที่ 3 ของโลกนะครับ ที่นิยมใช้ในปัจจุบันนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับภาษา พอเราศึกษาอ่านข้อมูลแล้วเนี่ย เราก็สามารถจะมีตัวอย่าง example นะครับ example พอเราคลิกเข้าไป try it yourself ตัวนี้นะครับ พอเราเรียนรู้เสร็จแล้วเราก็กดเข้าไป ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของตัวคำสั่งนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นการแสดงผลออกทางจอภาพนะครับ ซึ่งเจ้าตัวภาษา Python ก็จะมีคลิปรายละเอียดการสอนในคลิปถัดไปนะครับ ในที่นี้ผมใช้คำสั่งคำว่า print นะครับ ก็คือแสดงผลออกทางจอภาพ อยู่ในลักษณะของข้อความก็จะข้อความดังกล่าวจะต้องอยู่ในเครื่องหมาย double quote ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีวงเล็บเปิดด้านหน้า มีวงเล็บปิดด้านหลัง พอเรากด run แล้วเนี่ย ก็จะแสดงผลทางด้านขวามือ อันนี้ก็จะเป็นการทดลองการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นผ่านเจ้าตัวเว็บไซต์ W3Schools ตรงนี้เลยครับ ผมลองเปลี่ยนเป็นสวัสดีประเทศไทยนะครับ ครับ จากนั้นผมกดคำว่า run ครับ เรามาดูผลลัพธ์ครับ นี่ครับ ก็จะเป็นคำว่าสวัสดีประเทศไทยครับ และในหัวข้อถัดไปผมก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับในส่วนของคุณสมบัติเบื้องต้นของเจ้าตัวภาษา Python ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ